สวัสดีครับ
น้องเฮงๆ มาอีหยังครับมื้อนี้
มาวัดครับ
มาวัด ทำบุญบ่ครับ
ครับ พูดภาษาลาวได้อยู่ครับ เว้าได้ภาษาลาว
เว้าได้อยู่แม่นบ่
แม่น
มื้อนี้โรงเรียนมันหยุดบ่ครับ
หยุดอยู่
เฮ็ดหยังครับ แซ่บบ่
แซ่บบ่
เฮงๆ กินขนมแซ่บบ่
แซ่บอยู่ แต่ว่ามันน้อยก่อน
น้อยก่อน
บ่ได้ บ่ได้ สายัณห์ สายัณห์
ครับ
มื้อนี้จะมาทำบุญ เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานเนาะ เฮาสิไปวัดเนาะ
ไปวัด ไหว้พระ
ตักบาตร ไปวัดตักบาตรเนาะ
20 บาท
โอ้
100 บาท
20 บาท 100 บาท
เออ
สาธุ สาธุบ่
สาธุอยู่
กินข้าว
แต่ว่านี่เลขของปู่ ปู่เอามาเลข มาดู
อีแม่มาแล้ว
มาแล้วครับ พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
นี่ครับ นี่ผมมาทำบุญครับ แม่ไปอีหยังมันบ่รู้
ออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาแล้วครับ สายัณห์
วันที่ 2
วันที่ 2 ก็วันศุกร์
วันที่ 3
วันเสาร์
วันที่ 4 วันที่ 5
เออ
จะเป็นวันเกิดพ่อ
วันที่ 5 วันเกิด
วันเกิดที่พ่อ
บ่ได้ วันที่ 7 ล่ะ
วันที่ 7 ก็วัน บ่มีวันเกิด
โอ้ย บ่ได้เด้อ
วันที่ 31 ธันวา ก็วันเกิดเฮงๆ
เฮ้ย วันที่ 31 วันเกิดเฮงบ่
ครับ
เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย เขิน เขินอยู่
วันที่ 10 วันเกิดแม่
เออ สวัสดี
อีแม่
สวัสดีค่ะ อีแม่
วันที่ 5 วันเกิดพ่อ
วันที่ 5 วันเกิดพ่อ
วันที่ 10
วันที่ 10 วันเกิดแม่ วันที่ 31 วันเกิดเฮง
นั่น วันเกิดพี่ยักษ์เด้
บ่มี
อ้าว ทำไมไม่มีวันเกิดวะ
บ่มีครับ
มี ของพี่ยักษ์ 30 ทำบุญเสร็จแล้วครับ วันนี้กลับบ้านแล้วก็ไปหากิน มื้อนี้เป็นมื้อกิน
ยังได้รับศีลมาบ่
มื้อกินข้าวต้ม ไปหากินข้าวต้มก่อน แต่ผู้ใดห่อ ยายห่อไว้หลายอยู่ เพิ่นว่าไปเอาอยู่บ้านเด้อว่าซั่น เฮาบ่มีผู้เฒ่าบ่ได้ห่อ
ไปรับมาข้อเดียวตัวนี้ศีล
ข้อหยัง
ปาณา ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
จะฆ่าอย่างอื่นได้ ฆ่ามันไกลๆ รถเสร็จแล้วอยากว่า บ่ได้ฆ่า
บ่ฆ่าก็บ่ได้กิน
บ่ฆ่าก็บ่ได้กิน
ยักษ์ถือเอาจักข้อเมื่อกี้นี่ รับศีลจักข้อ
ได้จักข้อ
นี่คือข้อแต่ว่าบ่
โอ้ย ได้เหมือนสุข้อ
แต่ว่าบ่เฮ็ดนำ
บ่เฮ็ดนำ
รับเราต้องเฮ็ดปฏิบัติตามเด้
กลับบ้านไปหากินข้าวต้มก่อน
แม่ วันนี้วันที่ 10 นี่วันเกิดแม่ วันที่ 31 วันเกิดเฮง วันที่ 5 ก็วันเกิดพ่อ
บอกแล้วแต่อย่างนั้น
วันเกิดพ่อน่ะ เอาหยังให้พ่อ
เค้ก
แม่เอาหยังให้
เค้กขนม
แต่โอ้ย แม่ไม่อยากกินขนมเดี๋ยวฟันหลอ
เอ้า บ่ได้เด้อ
เป็นหยังสิบ่ได้ กินหลายฟันหลอคือเจ้าของ
โอ้ย ปากเป็นสีชมพูเลย
อ้าว ปากสีชมพูมันงามเหมือนตัว งามบ่
โอ้ย เช็ด เฮ็ดหยังเนี่ย
มาเฮ็ดหยังก็เบิ่งคนหล่อเนี่ย เมื่อวานนี่เป็นจั่งใด ไห้เฮ็ดหยัง ไปโรงเรียน ไห้เฮ็ดหยัง
กล้อง
ไห้เฮ็ดหยัง ว่าให้ว่าจั่งใด เพิ่นว่าจั่งใด บอกให้ฟังดู
เขาว่าจั่งใด
เขาว่าจั่งใด
กล้องบอกว่าเฮงๆ ขี้เหร่
ก็เลยไห้เลย ไห้แฮงเลย
เครียดหลาย เขาว่าขี้เหร่
กล้องมาให้เฮง
เอ้า เจ้าของขี้ร้ายก็ต้องยอมรับตั๊ว
ไม่ได้ เฮงไม่ขี้ร้าย
เฮงขี้เหร่ซื่อๆ คนว่าให้ขี้ร้ายก็เครียด โอ้ย มันเด้กินขนมหลายฟันหลอเห็นป่ะเนี่ย มันเขียวหาดู เขียวหลอเห็นบ่ เขียวบ่งามเนี่ย บางทีอยากดูเขียว
เอาขันมาอยู่แต่ละ
อยากเอามาอยู่ ไปอะ ไปวัดลืมขัน กลับไปเอาดิ ขันแห้งดิ
โอ้ย ลืมครับ โอ้ย
ไปยังคือลืม
โอ้ย ลืมอีก
ลืมหยัง
ครั้งอะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ไปหากินข้าวต้มก่อนเด้อ
เดี๋ยวไปหิวข้าวต้มเด้อ
เออ มาเด้อ กินนำกัน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I love you.
I love you นะครับ
Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena
บุญออกพรรษานะครับ มื้อนี้
hotu te jayamaṅgalaṃ.
ตักบาตรเทโว
Jayanto bodhiyā mūle
เป็นวัดน้อยบ้านน้อย
Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.